الله أكبر.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการสนทนาภาษาฮัจญ์กับดานะกรุ๊ปที่กลับมาพบกับพี่น้องนะครับเป็นรายการที่จะอยู่กับพี่น้องเป็นประจำในช่วงของค่ำคืนของวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนกระทั่งถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับก็ครึ่งชั่วโมงจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้พูดคุยนะครับพูดจาปราศัยนะครับสนทนากันคุยกันในเรื่องของฮัจญ์ในทุกๆมิติในด้านของศาสนาในด้านของสังคมในด้านของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับความเป็นจริงที่เป็นไปในโลกของเราทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในซาอุดิอาระเบียนะครับวันนี้นะครับผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยสนทนาภาษาฮัจญ์นะครับกับดานะกรุ๊ปนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ภักดีมะแอนะครับ ซี อี โอ ประธานบริหารบริษัทดานะกรุ๊ปนะครับอยู่ทางด้านขวามือของผมให้อาจารย์ได้ทักทายผู้ชมก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักวิชาการนะครับของบริษัทดานะกรุ๊ปนะครับก็ให้บริการกับพี่น้องนะครับนำพี่น้องไปในการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับพี่น้องก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับอาจารย์อามีนมะซอครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮุวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับพี่น้องครับ ใน การสนทนาภาษาฮัจญ์เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับเราผมเชื่อแน่นะครับว่า พี่น้องที่ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับใน ปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คงจะได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้เมตตาให้เราได้มีโอกาสไปนะครับทำภารกิจที่สำคัญที่สุดส่วนคนที่พลาดหวังนะครับในปีที่ผ่านมาในช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเองก็คงจะได้ ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็เฝ้าขอดุอาวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ สถานการณ์ของการ แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ในโลกอยู่ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับมันคงจะได้เบาบางลงไปนะครับการประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเป็นภารกิจสำคัญนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้เป็นข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้กำหนดภารกิจของฮัจญ์ไว้เป็นข้อสุดท้ายให้เราได้กล่าวกะลิมาชะฮาดะห์ให้เราได้ทำการละหมาดถือศีลอดจ่ายซะกาตนะครับแล้วก็เอาฮัจญ์มาเป็นภารกิจสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีความสำคัญมันต้องมีฮิกมะห์มันต้องมีแง่มุมนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ กำหนดแบบนี้ให้ฮัจญ์มาเป็นภารกิจสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ภักดีครับตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการอะไรจากเรานะครับในการที่จะ กำหนดให้ฮัจญ์เนี่ยเป็นภารกิจสุดท้ายสำหรับคนที่เป็นพี่น้องมุสลิมครับ
ครับขอบคุณมากครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมสนทนาทุกท่านครับ เอ่อ จริงๆแล้วในเรื่องของฮัจญ์เนี่ยมันเป็น ความจำเป็นที่เราจะต้องได้พูดกันให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้กัน ทุกฝ่ายนะครับทุกฝ่ายในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เองก็ต้องเข้าใจถึง บริบท ของฮัจญ์อย่างแท้จริงคนที่จัดบริการฮัจญ์โตแซหรือบริษัทต่างๆก็จำเป็นที่จะต้องได้เข้าใจ แม้กระทั่งรัฐบาล ที่ดูแล อาสาเข้ามาว่าเป็น เป็นผู้ดูแลในเรื่องของพี่น้อง ฮุจญาต โดยกระทั่งพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ ได้มี พระราชบัญญัติและได้ระบุว่ามีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์
ครับ
บุคคลเหล่านี้ก็จำเป็นที่ต้องเข้าใจนะครับว่าฮัจญ์มันคืออะไร นะครับต้องต้องเข้าใจผมผมจะใช้คำว่าทุกคนต้องเข้าใจบริบทของฮัจญ์ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้น ผม ในฐานะที่รับผิดชอบ บริษัทดาน่ากรุ๊ปซึ่งจริงๆแล้วมีธุรกิจมีกิจการอยู่หลายเรื่องแล้วก็เรื่องสำคัญที่เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดบริการฮัจญ์และอุมเราะห์งั้น จึงเป็นที่มาที่ <coughs> ทีมงาน ของบริษัทดาน่ากรุ๊ปว่า เอ่อมัน จำเป็นที่เราจะต้องได้สื่อ ความเข้าใจในบริบทต่างๆของฮัจญ์ให้กับพี่น้องมุสลิมทั้งที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์กับบริษัทดาน่ากรุ๊ปทั้งที่จะไปในปีนี้หรือปีต่อไปหรือทั้งๆที่ผู้ที่ไม่ได้เดินทางไปกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปก็จริงอยู่พี่น้องมุสลิม ผมว่าถือว่า ควรอย่างยิ่งที่จะต้องได้เข้าใจถึง บริบทต่างๆของฮัจญ์อย่างแท้จริงถามว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเอา ฮัจญ์เนี่ยไว้รุกลสุดท้ายหลังจาก จากรุกลอิสลามมีห้าประการเนี่ย ก็ฮัจญ์จะเป็นรุกลสุดท้ายนั่นก็หมายถึงว่าเป็นการสรุป เนื้อหาทางปฏิบัติของพี่น้องมุสลิมตั้งแต่รุกลแรกก็คือกะลิมอชะฮาดะห์ละหมาดซะกาตถือบวชจนกระทั่งสุดท้ายก็คือฮัจญ์ นั่นก็เป็นการสรุปอิบาดะห์ต่างๆของมุสลิมว่า จากที่ท่านได้ละหมาดก็ดีบวชก็ดี ถือศีลอดก็ดีซะกาตก็ดีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นการสรุป <coughs> อิบาดะห์ของท่านเพื่อให้ว่าเพราะฮัจญ์เนี่ยเราก็เข้าใจกันดีนะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้ว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลฮัจญุลมับรูดไลซะลาฮูญะซาอุอิลลัลญันนะห์แต่คนที่ทำฮัจญ์แล้วได้ฮัจญ์ที่มับรูดฮัจญ์ที่บริสุทธิ์ มันไม่มีอะไรตอบแทนได้นอกจากสวรรค์เนี่ยนั่นก็แปลว่าที่อัลลอฮ์เอาฮัจญ์ไว้รุกลสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นการสรุปอิบาดะห์ต่างๆของ
ครับ
ของพี่น้องมุสลิมแล้วก็เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าเป็นการรองรับหรือเตรียมไว้ว่าถ้าสมบูรณ์อันนี้แล้วเนี่ยนั่นก็คือสวรรค์ที่จะเป็นเครื่องตอบแทนนะครับ
อืม ครับ ก็แสดงว่า ฮัจญ์เนี่ยนะครับเป็นอิบาดะห์เป็น รุกลข้อสุดท้ายที่ แสดงว่าคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกนะครับให้ไป ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับก็คือต้องเตรียมความพร้อมแล้วนะครับในเรื่องของ การศรัทธาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฝึกฝนในเรื่องของการละหมาดนะครับรักษาเรื่องของการละหมาดได้จ่ายซะกาตได้ ฝึกฝนในเรื่องของ การถือศีลอดนะครับแล้วก็ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะครับที่นครมักกะฮ์นะครับอาจารย์อามีน
เดี๋ยวเดี๋ยวคือคือผมจึงใช้คำว่า
ครับผม
<coughs> ทุกคนต้องเข้าใจว่า
ครับ
ทุกคนต้องเข้าใจหมดคนที่อยู่ใน
อืมอืม
ในในในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฮัจญ์เนี่ย
ครับ
คนที่จะไป
ครับ
คนที่ดูแลเรื่องของฮัจญ์รัฐบาลที่จัดการฮัจญ์ต้องต้องเข้าใจผมใช้คำว่าทุกคนต้องรู้ว่า
อืม อืมอืม ครับ
ฮัจญ์นี่มันไม่ใช่ทัวร์นะ
ครับใช่
มันไม่ใช่การเอาคนไปทัวร์ต่างประเทศแล้วก็ไปแล้วก็กลับมา
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
มันที่ใช้คำว่าทุกคนต้องเข้าใจก็คือว่าฮัจญ์นี่คืออะไร
อืม
แล้วก็คนฮัจญีเนี่ยคือใครหมายถึงว่าคนที่เดินไปประกอบพิธีฮัจญ์นี่คือใคร
ครับ อืม
เขาคือใคร
อืม
เขาคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกเขา ได้ กำหนดเอาไว้เชิญเขาไว้ให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ
นั่นคือคนที่ไม่ใช่ธรรมดานะคนที่จะได้ประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ธรรมดา
อืม
มุสลิมทั้งโลกมีอยู่ สามพัน กว่าล้าน
ครับ
ประเทศไทยมีอยู่อาจถือว่าสิบล้านแต่คนที่จะไปจากประเทศไทยมีเท่าไหร่
อืมอืม อืมแปดพัน
ปีประมาณ แปดพัน ปีนี้จะถึงหรือไม่ถึงก็วัลลอฮุอาลัม
ครับ อืม
นะครับนั่นแปลว่า จากคนสิบล้านคนที่ได้มีโอกาสได้ไปแปดพัน
อืมอืม
เนี่ย
อืมอืม
คนพวกนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาคือคนที่อัลลอฮ์ได้เลือกเขาเชิญเขาและเขามีโอกาสได้ตอบสนองคำ
ครับ อืม อืม
เรียกร้องหรือคำเชิญชวนของอัลลอฮ์ตะอาลา
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าแล้วคนที่เข้าไปจัดการในเรื่องของฮัจญ์เนี่ย
อืมคนให้บริการ
คนให้บริการเนี่ยเขาคือใครอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเขาคือดูแลใคร
อืมอืม
เขาคืออยู่ดีๆเขาไปทำอะไรเขาไปเข้าไปอาสารับผิดชอบดูยูฟุรเราะห์มานแขกของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้เลือกไว้
อืมอืม ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้น แล้วเลือกไว้ทำอะไร
อืมอืม
เลือกไว้เพื่อให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าเป็น
อืมอืมครับ
ที่ที่ผมบอกว่าอัลลอฮ์จึงเอาไว้รุกลสุดท้ายก็เพราะว่าเตรียมเอาไว้เพื่อจะรองรับว่าถ้าเขาทำถูกต้องสมบูรณ์
ครับ อืมอืม
เขาคือสวรรค์
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จัดบริการฮัจญ์เนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งว่าทำอย่างไรที่จะให้ ฮุจญาตที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของเขาเนี่ย
อืม ครับ
ให้เขาได้ทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างสมบูรณ์
อืม
ทุกขั้นตอนและทุกบริบทของฮัจญ์อย่างแท้จริง
ครับ อืมอืม อืมอืม
ฮัจญ์ที่มับรูรไม่ได้หมายถึงว่าเสร็จสิ้นกันแค่ตะวัฟสะอาเสร็จ
ครับ
ตะวัฟเป็นนุ่งผ้าอิหรามเป็น
อืมอืม อ่า
แล้วก็ เดินตะวัฟขว้างเสาหินเสร็จแล้วนั่นคือมับรูรมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม ครับ
จริงอยู่ส่วนนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ทั้งหมดแต่ว่าการที่จะได้ฮัจญ์ที่มับรูรที่อัลลอฮ์จะให้เข้าสวรรค์เนี่ยมันต้อง ต้องเข้าใจถึงหน้าที่และต้องปฏิบัติตน ตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่ง
อืมอืม
เสร็จแล้วก็จนกระทั่งแผ่นดินกบหน้านู่นถึงจะฮัจญ์ที่มับรูร
อืม ครับ
นะครับ
อืมก็แสดงว่า คนที่ ไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็ต้องเข้าใจบทบาทของตนเองว่าตนเองเป็นแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะแซ่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือแม้กระทั่ง ในส่วนขององค์กรภาครัฐนะครับที่เป็นคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์นะครับที่จะให้การ ดูแลให้บริการนะครับให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกกับบรรดาฮุจญาตเนี่ยนะครับก็จะเป็นบุคคลที่ต้องเข้าใจหน้าที่บทบาทของตนเองว่า เราพา ฮุจญาตไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับไม่ได้ไปไปทัวร์นะครับไม่ได้ไป ทัวร์ชะโงกไม่ได้ไปพาไปแล้วก็พากลับมาแล้วก็กลับมาย่อเรียกลูกลูกเรียก
ยอ
เรียกยอ
ย่ออ่าอันนี้ไม่ใช่
ถือว่าเสร็จแล้ว
ถือว่าเสร็จแล้ว
อืม
ซึ่งภารกิจมันมีมากกว่านั้นนะครับตรงนี้อยากให้อาจารย์อามีนมะซอได้ได้เสริมนะครับว่าอาจารย์อามีนมะซอเนี่ย ปีนี้ปีนี้ไม่ได้ไปฮัจญ์ปีที่ผ่านมาได้ไป
ไม่ได้ไป ครับ
ไม่ได้ไปรู้สึกยังไงบ้างอาจารย์
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคิดถึงไหม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ต้องบอกว่าคิดถึง
อืม ครับ
แล้วก็คนที่เขาอยากจะไปเขาก็มีความอยากไปมากขึ้น
อืม ครับ
เพราะเขารู้ว่าอะไรที่มันเคยได้แล้ววันหนึ่งหายไป
อืม
รู้สึกว่ามันเสียดาย
อืมอืม
เช่นเดียวกันคือเราเนี่ยเคยไปอยู่ทุกปี
ครับ
แล้วก็พอมาปีนี้แล้วก็ไม่ได้ไปเนี่ยอาจารย์
อืมอืม
มันก็เลยรู้สึกว่าคิดถึงนึกถึงบรรยากาศแล้วก็เหตุการณ์ความน่าประทับใจหลายๆอย่างที่ที่เกิดขึ้นที่นั่น
อืม ครับ อืม
อาจารย์ภักดีและรวมถึงอาจารย์ไซนุนอาบิดีนได้พูดถึงภาพรวมของของฮัจญ์
อืมอืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตเรื่องของหลักการที่เป็นข้อสุดท้ายในรุกนอิสลาม
ครับ
เพราะว่าที่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นการดำเนินชีวิต ที่ว่าใครไปนำฮัจญ์แล้วสิ่งที่จะเป็นที่น่าจดจำที่สุดก็คือเรื่องของมีนา
อืม
ไม่มีใครลืมภาพของมีนาได้
ครับ
พอเวลาจะพูดเรื่องฮัจญ์นึกถึงมีนาเพราะถ้าผ่านบทตรงนั้นมาได้นะอาจารย์
อืม อืม
ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเราใช้ชีวิตที่เหลือหลังจากเนี้ยสบาย
ครับ
คือใครที่นอนบนฟูก
อืม
แต่พอไปอยู่ที่มีนานอนเหมือนกัน
อืม ตะแคงซ้าย
ต้อง
ตะแคงขวา อืม
<laughs> นอนเบียดเหมือนกันนอนร้อนเหมือนกันต่อแถวเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
ไม่มีใครได้สิทธิ์ อาจารย์ภักดี
ครับ
ประธานบริษัท ซี อี โอ ก็ต่อแถว
ครับ อืม อืม อืม
<laughs> ต่อแถวหลังฮุจญาตคือทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันคืออัลลอฮ์กำลังจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยก็คือ หน้าที่ของเขาในการปฏิบัติในเรื่องดุนยาเท่ากัน
ครับ
ไม่มีแตกต่างกันแต่คือจะแตกต่างก็คืออยู่ที่ตักวา
ครับ
คือจะเชื่อมั่นจะศรัทธาจะปฏิบัติต่อเราได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ก็วัดกันที่ฮัจญ์นี่แหละ
ครับ ทีนี้พอ พอเราพูดถึงเรื่องของ เอ่อ บทบาทของคนที่เป็นฮุจญาจที่จะต้องตระหนักในเรื่องของตนเอง
ครับ
บทบาทของผู้ให้บริการฮัจญ์เนี่ยนะครับ มาถึงอาจารย์ภักดีนะครับว่าในฐานะที่เป็น ที่เป็นบริษัทที่ให้บริการฮัจญ์เนี่ยนะครับ เรา เรามีการเตรียมการเตรียมความพร้อมหรือได้ทำอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้บริการกับฮุจญาจครับอาจารย์
ครับ จริงๆแล้ว บริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ย ผมจะพูดหลายๆที่ผมบอกว่าบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ย จะใช้นักวิชาการเปลืองที่สุดในโลก
ครับ
เพราะว่าเราจะมีทีมงานนักวิชาการ
ครับ
เอ่อ สิบคนหรือแปดคนนะแปดคนนะ
ครับผม
ที่จะดูแล นอกจากเราจะใช้นักเรียนที่อยู่ที่มะดีนะห์อยู่ที่มักกะมาช่วยเสริมแล้วเนี่ยเราจะมีนักวิชาการหลักทำไมถึงต้องมีมาก
อืมอืม ครับ อืมอืม
เพราะว่าการที่ เอาคนเอาพี่น้องเราไปทำหน้าที่อันสำคัญเนี่ย
ครับ
เราถ้าปล่อยหลุดไปถ้าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาผิดพลาดแล้วก็
อืม
กลับมาปีหน้าไม่รู้ในชีวิตไม่มีโอกาสได้ไปอีกแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะเสียไปทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นเราจึงเตรียมการตรงนี้ไว้อย่างมากเพื่อที่จะได้
อืม
ให้ความรู้และความเข้าใจความคิดหลักคิดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของฮัจญ์ให้สมบูรณ์ที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมถือว่าเป็นอามานะห์
ครับ
อันสูงสุดของบริษัทที่จะต้องได้ ให้ความรู้กับเขาให้เขาเกิดความเข้าใจ
อืม
คือฮัจญ์เนี่ยต้องต้องเข้าใจเพราะฮัจญ์เนี่ยมันจะเป็นอิบาดะห์ทั้งบาดานียะห์นัฟซียะห์
ครับร่างกาย อืม
นะมันเป็นอิบาดะห์ที่จะต้องใช้ร่างกายทั้งจิตใจทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆมันมันสมมันมันมันพร้อมไปหมดทุกอย่างเนี่ยเพราะงั้นการที่
อืมอืม ครับ
เรา รับผิดชอบเอาเอาพี่น้องไปทำฮัจญ์โดยภายใต้การรับผิดชอบของบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเราจะปล่อยให้เขาโดยไปแบบที่ผมใช้คำเป็นประจำว่าเหมือนเป็ดไล่ทุ่ง
อืม ครับ อืม อืม
ไปแล้วคุณจะไปยังไงก็ช่างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
มันมันไม่ใช่เราต้องดูแลเขาทุกขบวนการเพราะงั้น
ครับ
พี่น้องที่ไปกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปจะรู้ว่าทุกวันเนี่ย หลังจากละหมาดซุบฮีเสร็จทานอาหารเช้าเสร็จเนี่ย
อืม
เราจะมีการให้ความรู้ทุกวันทุกวันแล้วก็การให้ความรู้เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่มะดีนะห์เป็นช็อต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 จนกระทั่ง
ครับ
สุดท้ายจริงๆแล้วพอสุดท้ายเนี่ยทุกคนเข้าใจดีเนี่ยหลังจาก
อืม
อุกูฟที่อาราฟะห์วันที่อยู่ที่อาราฟะห์ทำอย่างไรอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเราจะให้ให้ความสำคัญมาก
ครับ อืม
จนกระทั่ง เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จพิธีฮัจญ์แล้วเนี่ย
ครับ
เรายังตอกย้ำ เพื่อให้เขาได้เกิดมีความรู้สึกว่า เราในฐานะที่ไปทำฮัจญ์แล้วเนี่ย นักวิชาการเราเนี่ยจะให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้ตรงนั้นเนี่ย ได้ติดตัวเขาได้มาปฏิบัติในขณะที่หลังจากเขาเสร็จสิ้นพิธีฮัจญ์แล้วด้วย
อืม ครับ
ไม่ใช่กลับมาบ้านแล้วลูกเรียกย้อนแล้ววันแล้วกันไปมันไม่ใช่
อืม
ต้องต้องทำฮัจญ์เพราะฉะนั้นเราจึงพยายามที่จะหล่อหลอมเขา
อืมอืม
พยายามที่จะพูดกับเขาว่า เราในฐานะที่ไปฮัจญ์แล้ว
ครับ
เราผ่าน ลานตะวาฟหรือผ่านพิธีกรรมแห่งการตะวาฟเสร็จเนี่ยการตะวาฟเนี่ย
อืมทางสะแออืม
มันเหมือนกับว่าเป็นอิบาดะห์ที่จะ ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ที่สุด
อืม
นั่นก็คือหลังจากที่เราเนียดตะวาฟแล้วเนี่ย
อืม
ทุกคนจะจะถูกสอนเราจะสอนให้เขาอ่านดูอาอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นดูอาที่มันประหนึ่งว่ามันเป็นคำปฏิญาณด้วยไม่ใช่ดูอาอย่างเดียวนั่นก็คือ
ครับ อืมอืม อืมอืม
ให้เขามีความสำนึกว่าหลังจากเราผ่านพิธีฮัจญ์หรือเราผ่านลานตะวาฟเสร็จตะวาฟเสร็จเจ็ดรอบแล้วเนี่ย
อืม
เราได้ปฏิญาณตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ลานตะวาฟ นั่นก็คืออัลลอฮุมมะอีมานันบิกา
อืม ครับ
วะตัสดีกอนบิกิตาบิกาวะวะฟาอันบิอะฮดิกาวะอิตติบาอันบิซุนนะตินบีกะวะฮะบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เราพยายามที่จะให้เขาได้สำนึกว่าดูอาต้นนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นดูอาเฉยๆมันเป็นการปฏิญาณว่าข้าแต่อัลลอฮ์ ข้าพเจ้า อีมานต่อท่าน
อืม
พูดที่ไหนพูดที่ลานตะวาฟพูดที่บัยตุลลอฮ์
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าพูดที่ขณะที่เราตะวาฟแล้วเหมือนกับปฏิญาณว่าข้าแต่อัลลอฮ์
อืม
ข้าพเจ้าอีมานต่อท่าน
อืม
วะอิติบะ
วะวะตัสดีกอน
วะวะตัสดีกอนบีติบิกิตาบิกา
อืม
อีมานต่อท่านต่อพระองค์ท่าน แล้วก็ยอมรับในคัมภีร์ของท่านนั่นก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน
อัลกุรอานครับ
เชื่อในคัมภีร์อัลกุรอาน วะวะฟาอันบิอะฮดิกะ
อืม
และข้าขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามพันธสัญญาต่างๆที่มีต่อท่าน
อืมอืม
วะอิติบาอันบิซุนนะตินบียกะวะฮะบีบิกะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและข้าพเจ้ายืนยันว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามแนวทางของรอซูลุลลอฮ์
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลของท่านและ ฮะบีบิกะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอืม
นั่นแปลว่าให้ทุกคนได้ความสำนึกว่าเราได้ปฏิญาณแล้วนะเราได้พูด กับอัลลอฮฺตะอาลาที่บัยตุลลอฮ์แล้วนะ
อืม
ว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามแนวทางที่มีอยู่ในอัลกุรอาน
อืม
สัญญาต่างๆที่มีต่อท่านและสุนนะห์ของท่าน
อืม
นั่นแปลว่ากลับมาจากฮัจญ์แล้วหรือว่าเสร็จจากพิธีนี้แล้ว
อืม
เราจะทำอย่างอื่นไม่ได้อย่างเด็ดขาดเราจะปฏิบัติอะไรให้มันฝืนกับคำสาบานหรือคำปฏิญาณของเราไม่ได้อย่างเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะเน้น
อืม อืม อืมอืมอืม
ตอกย้ำ
อืม
กับพี่น้อง
ฮุจญาตอืม
ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์กับเรา
อืมอืม
อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ว่าเพื่อให้เขาได้เกิดสำนึกว่าหลังจากเราได้ผ่านพิธีฮัจญ์หรือหลังจากได้ผ่านลานตะวาฟแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะทำผิดในหลักการที่เราปฏิญาณไว้
อืมอืม
ไม่ได้อย่างเด็ดขาด
อืม
นี่คือสิ่งที่เราตอกย้ำแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
พี่น้องที่ไปฮัจญ์กับเรามาและหลังจากได้
กลับมาอืม
เหตุกลับมาแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์
อืมอืม
เห็นว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยส่อให้เห็นถึงว่าฮัจญ์มันมับรูตจริงๆแล้วก็
อืม
หลายคนที่ยังได้ปฏิบัติตนแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ขัดต่อหลักการของศาสนาหรือรอซูลหรือสุนนะของท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือความภูมิใจที่เราได้หล่อหลอมไว้
อืมอืม ครับ อืมอืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืมอืม ครับ
นะครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะแสดงว่า จากที่ที่เราได้พยายามมุ่งมั่นนะครับในการที่จะให้พี่น้องได้ฮุจญาตฮุจญาตได้เห็นความสำคัญของสถานะของตนเองแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่เราตะวาฟเนี่ยครับอย่างที่อาจารย์ภักดีบอกก็คือเราสัญญาปฏิญาณกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ เริ่มต้นในการที่จะเป็นคนใหม่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเราสามารถไม่สามารถที่จะหันเหหรือหลุดออกจากแนวทางที่เราได้ให้ปฏิญาณเอาไว้ที่ลานตะวาฟต่อหน้ากะอ์บะห์นะครับในจุดเริ่มต้นของการตะวาฟได้ มาทางอาจารย์อับดุลอาจารย์อามีนมะซอครับ
ครับ
ในช่วงที่ได้ไปให้บริการกับพี่น้องฮุจญาตของบริษัทดานากรุ๊ปเนี่ยนะครับมีช่วงที่ ประทับใจนะครับมีช่วงที่เราได้ได้ให้บริการหรือได้ได้ให้แนวทางในการที่จะให้ความเข้าใจในเรื่องของศาสนากับพี่น้องฮุจญาตเนี่ยนะครับได้ได้ดำเนินการยังไงบ้างครับอาจารย์อามีนครับ
ครับผม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับก็ที่ได้ไปหรือที่ได้ร่วม
ปีนี้เดี๋ยว ปีนี้ครับปีนี้
ทำงานอยู่กับบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับก็ มีหลายเหตุการณ์นะครับอาจารย์คืออย่างเหตุการณ์ที่ว่าพี่น้องก็กลัวไปว่าถ้าเกิดไม่สบายเนี่ยจะทำยังไง
ครับ อืม ครับ
อาจารย์พอดีก็บอกไม่ต้องกลัว
อืม
เราไม่มีหมอแต่เรามีคนสามารถไปพาไปหาหมอได้
อืม พาไปหาหมอได้อืม
คือตอนไหนก็ได้แต่บอกมาถ้าสะดวกพาไปก็พาไปเลยแต่ก็จะมีเวลาที่เจาะจงหรือเวลาที่
ครับ
บอกแจ้งกับพี่น้องว่าถ้าเป็นเวลานี้หน้าที่ของพวกเราก็จะทำหน้าที่พาไป
อืม ครับ
คือเวลาไปเนี่ย ฮุจญาจหลายคนเนี่ยบางทีไม่เป็นอะไร
ครับ
ไอนิดหน่อยแต่คืออยากคุยกับหมอ
อืม อืม อยากไปเจอหมอ
ขอ ขอได้คุยกับหมอหมอหมอยืนยันว่าไม่เป็นอะไรสาสบายใจ
ครับ
นี่แหละครับพอเวลากลับมาก็อ๋อฉันดีใจไม่เป็นอะไร
นี่คือส่วนหนึ่ง
อืม ๆ ครับผม
แล้วก็เวลาที่เราคุยช่วงเนี้ยมันน้อยนะอาจารย์นะแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
อืม
ไม่เป็นไร
ครับ
ก็คือคืออาจารย์อามีนอยากจะสะท้อนว่านอกจากเรา
อืม
ครับ
ดูแลเรื่องหลักการศาสนาและ
ครับ
ครับ
วิชาการแล้วเนี่ย
อืม
ในเรื่องของ
เรื่องของบริการเนี่ย
การบริการด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วย
อืม ครับ
ป่วย
อะไรเราก็มี
อืม
มีมีมีพร้อม
อาจารย์อามีน จะเป็นเป็นเป็นคนหลักที่จะพาไปหาหมอ
ครับอืม ๆนะ
ฉะนั้นเรา
ก็
จะสะท้อนเห็นว่าเราเราดูแล
คืออ่ะ
คือบางทีนี่ล้มตัวสาวว่า
จริงๆ
อะไรหลับตาปุ๊บอาจารย์
อืม นะ
น้ำไม่ไหล
อ่าน้ำไม่
อืม
น้ำไม่ไหลก็มีชักโครกกดไม่ลงก็มี
ไหลอืม อืม
ก็คืออะไรที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องได้
ครับ
ตอนนั้นเลยเนี่ยคือเราพยายามที่จะช่วยเหลือเพราะอาจารย์ภักดียืนยันแล้วก็รับปากกับท่านพี่น้องว่าเวลาที่เราไปเนี่ย
อืม
อะไรที่เราช่วยเหลือพี่น้องได้เนี่ย
อืม
ทำให้เต็มที่นั่นคือหน้าที่
ครับ อ่า
ที่ที่พวกเราพูดคุยแล้วก็บอกกับตลอดเวลา
ครับนั่น
ผมจะใช้คำว่าการไปฮัจญ์เนี่ยอย่าถือว่าต้องไปสบายนะมันไปลำบากนะแต่ว่าทำไงที่ให้พี่น้องได้ลำบากให้น้อยที่สุดนี่นี่คือสิ่งที่เรา
อืม ครับ อืม เออ
เราใส่ไอ้นั่นไว้เลยว่า
อืม
ทำไงก็ได้ที่จะให้พี่น้องให้ลำบากให้น้อยที่สุด
อืมก็คือถ้าสบายต้องอยู่บ้าน
อืม
นะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการบริการให้ในเรื่องของวิชาการในเรื่องของการบริการในเรื่องของการเป็นอยู่เนี่ย
ครับ
ทีนี้ในส่วนของของณณ
ปีนี้เนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ครับ
อ่าปีนี้
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของการระบาดของโควิดเนี่ย ตอนนี้ในส่วนของ รัฐบาลไทยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ได้ข่าวว่ามีการเตรียมการในเรื่องของวัคซีนอาจารย์
ครับครับคือคือตอนนี้ปีนี้เนี่ย พี่น้องหลายท่านถามมาว่าปีนี้จะได้ไปไหม
ครับ อืม
จะถามมาอยู่ตลอดเวลาได้ไปไหมเอ๊ะนี่อย่างที่ผมอยากจะที่ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องว่า
อืมอืม ครับ
ใช้รายการหรือว่าใช้หลักการของเราเนี่ย
อืม
คือบางทีคนฮัจญีเนี่ย คนที่จะไปฮัจญ์เนี่ยนะ
ครับ
จะจะไม่ค่อยถามว่าเอ๊ะ เอ่อไปเนี่ยจะประกอบพิธีฮัจญ์อย่างไรสมบูรณ์อย่างไรอะไรไม่ค่อยถามจะถามว่า
อืม อืม
เอ่อราคาเท่าไหร่
อยู่ที่ไหน
อืม
อยู่ที่ไหนใกล้ไหมอะไรเงี้ยเขาเขาก็จะข้ามไอ้ความหน้าที่หน้าที่จริงๆของเขาเนี่ยเขาจะข้ามไปไปเอาไอ้หน้าที่รองอ่ะซึ่ง
อืม ไปไป อืม อืมอืม อืม อืมอืม
จะอยู่ยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็ก็จะจะสนใจอย่างนั้นเสียก่อนเพราะงั้นจริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าโอเคบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเราก็ก็อยู่ก็โรงแรมห้าดาวนะ
มัน อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ในราคาเนี่ย ก็เรียนกับพี่น้องเมื่อเมื่อรายการครั้งที่ผ่านมาเราก็บอกว่าราคาเหมือนเดิมแต่อาจจะต้องเพิ่ม
อืม อืม
ในส่วนที่จะต้องเป็น ที่รัฐบาลจะต้องเพิ่มหรือว่าจะต้องจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเรื่องนี้เราไม่ค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้มันก็ยังยังเอ่อยังยังยังไม่รู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ อืม อืม อืม
และจะเกิดอย่างไร
อืมอืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยรัฐบาลซาอุดีก็เตรียมการไว้อย่างสมบูรณ์แบบเตรียมการสำหรับฮัจญ์ปีนี้
ครับ อืม อืม
ก็มีความหวังอยู่ว่าเราคงจะได้มีโอกาสได้ไปรัฐบาลไทยเองก็
อืมอืม
มีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
กระทรวง อนุมัติงบหกพัน ล้าน
ว่าอนุมัติงบ หกพันล้านเพื่อเพื่อวัคซีนเพราะงั้นถ้าวัคซีนได้ฉีด
หกพันล้านอืม ครับ อืม
ได้มีแล้วและได้ได้ได้ดำเนินการได้แล้วเนี่ย
อืม
อินชาอัลลอฮ์ทางรัฐบาลซาอุดีก็ได้เปิดรับได้อย่างเต็มที่เพราะงั้นปีนี้มีความหวัง
อืมอืม อืม
นะครับ
ก็อินชาอัลลอฮ์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีข่าวเมื่อเมื่อวานนะครับว่าบริษัทโมเดอร์นาเนี่ยนะครับที่เป็นบริษัทผู้ผลิตนะครับแล้วก็พัฒนาในส่วนของวัคซีนเนี่ยนะครับประกาศออกมาว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยนะครับค้นพบวัคซีนที่จะป้องกันโควิด
มีความหวังนะครับ อืม
สิบเก้า เนี่ยนะครับซึ่งมีมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะงั้นตอนนี้เนี่ย
นะครับดีกว่าของไฟเซอร์เนี่ยอืม
นะฮะพอพอมีวัคซีนแล้วเนี่ยก็นั่นแปลว่าการเตรียมการมันก็เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องที่จะไปนะครับพี่น้องที่ออนไลน์มาแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม
ลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปตอนนี้ก็มีสามร้อยกว่า
ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่คิดว่ายังลังเลอยู่ว่าจะจะไปดีหรือไม่ไปดีว่าจะเรียบร้อยไม่ได้แต่ปีนี้ผมคิดว่าน่าน่าจะ
อืม อืมอืม ได้ไปอินชาอัลลอฮ์
น่าจะได้ไปเพราะงั้น
อืม
การเตรียมการการยื่นลงทะเบียนออนไลน์นะครับก็ถ้าถ้าตัดสินใจได้ก็อย่าลังเลนะครับว่าก็ผ่านมาทางทางทีมงานของเราทุกคนก็ได้ผ่านมาที่YATEEMนี้ก็ได้
ครับอืมอืม ครับ อืม
จริงๆแล้วผม ถ้ามีเวลาอยากจะพูดถึงว่า ฮัจญ์เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจเนี่ย
อืมอืม
เราเราเราเนี่ยส่วนหนึ่งของเรื่องรายได้ของฮัจญ์เนี่ยเราก็ตัดเป็น
อืม
ส่วนหนึ่งที่จะเอามาใช้จะมาช่วยเหลือ มูลนิธิสถานชนในเรื่องของการศึกษาเด็กกำพร้าอะไรต่างอะไรต่างๆเนี่ยเราเราก็มีส่วนตรงนี้อยู่ก็เดี๋ยวไว้พูดรายละเอียดกันครั้งต่อไป
อืมอืม ครับผมอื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 ม ครับผม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องครับ ในช่วงเวลานะครับสามสิบนาทีเนี่ยนะครับคิดว่า ก็จะเป็น เรื่องราวที่พี่น้องได้รับประโยชน์ได้รับสาระนะครับอาจารย์ภักดีได้บอกว่าการไปทำฮัจญ์เนี่ย คนที่จะไปเนี่ยต้องตระหนักถึงภาระหน้าที่ของตนเองนะครับอย่ามัวไปถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับพักที่ไหนแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือควรที่จะต้องศึกษาในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ถูกต้องนะครับว่านบีทำแบบไหนรูปแบบอย่างไรนะครับเราก็เพื่อเราจะได้เวลาไปที่เราได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ให้ไปฮัจญ์นะครับเราก็จะรับ ฮัจญ์ที่สมบูรณ์นะครับพี่น้องที่สนใจจะไปฮัจญ์นะครับก็ติดต่อลงทะเบียนได้ที่บริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับสนทนาภาษาฮัจญ์กับดาน่ากรุ๊ปนะครับขอบคุณอาจารย์ภักดีมาแอร์ประธานบริหารบริษัทดาน่ากรุ๊ปขอบคุณอาจารย์อามินมาซอนะครับนักวิชาการ ของบริษัทดาน่ากรุ๊ปแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการขอบคุณสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YATEEM TV ที่ได้ให้นะครับดาน่ากรุ๊ปได้มาพูดจาภาษาฮัจญ์กับพี่น้องจนกว่าเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้จากลาด้วยกับคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
الله أكبر الله أكبر.